เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวชุดไม่ใช่ครับ ชาว FIFA Online 3 นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งกับผมนายนัททรีนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆจากทาง FIFA Online 3 นะครับ ก็คือการแลกเชลเป็นแคสนะครับ แล้วก็จะได้ กุญแจทอง 08 มาเปิดลุ้นนักเตะ บวก 5 1 ตัว 08 นะครับ แล้วก็ เงินไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่า 1 ID นี่ แลกได้ 2 ครั้งนะครับ ครั้งละ 5 กล่องก็จะได้เป็น 10 กล่องนะครับ โอเคครับ เข้ามาใหม่แล้วนะครับ อ้าว นี่นะครับ ชอบมึนๆ <laughs> โอเคครับ น่าจะมาแล้วนะครับ นี่ ลุ้นเงิน100 ล้านนะครับ แล้วก็ 08 เกรด 5 1 ชิ้นนะครับ เราไป ลุ้นกันเลยนะครับ ว่าจะได้อะไร รัวไปเลยแล้วกันนะครับ ดูพี่แว่นเปิดแล้วได้ 50 ชื่อมาตั้ง 2 ใบนะ โอ้โห ผมเล่นจำลองลีกเลยเหรอเนี่ย โอ้โห แจทองนะเนี่ย อือหือ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห ร้อยชื่อมาก็เท่านั้นนะครับ โอ้เจอ4อันแรกนี่ทำช็อกเลย ว้าวว่าแล้วครับ โอ้โห โอ้โห พอเถอะครับ พอเถอะครับ อือหือ รู้สึกอิจฉาพี่แว่นเบาๆนะครับ เรียบร้อยครับ อือหือ <laughs> ได้มาใบเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นการตลาดของทาง FIFA Online 3 นะครับ ให้ผู้เล่นมาลองเปิดกล่องทองดูแล้ว เดี๋ยวผมเชื่อว่าหลังวันที่2เนี่ย มันจะต้องมีการเอากล่องทองมาขายแน่นอนครับ เปิดเป็น คือนำเข้ามาเลยครับ น่าจะอยู่ยาวๆกันเลยกับกล่องทองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาลองได้ เปิดเล่นกันดูก่อนนะครับ แล้วผมก็ได้ 100ชื่อ 2008 มา1ตัวนะครับ แน่นอนครับ ไม่หวังอะไรมาก อะไรก็ได้นะครับ ใบเดียวยังไม่กล้าเปิดเลย ไปแล้วครับ โอ้โห บุฟฟอนนะครับ 08 โอ้โห โคตรเจ๊งครับ ดูแล้วได้มา M กว่าๆนะครับ 500,000 กับบุฟฟอน เท่าไหร่ 200,000 โอ้โห ไม่ถึง M ด้วย นี่กุญแจทองนะครับ โอเคครับ ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ